สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูหนึ่งก็มาขึ้นบทใหม่นั่นเองค่ะ บทใหม่ที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องการวัดความยาวค่ะ เอ๊ะ เด็กๆพอจะรู้กันไหมคะว่า การวัดความยาวมีเครื่องมือในการวัดอะไรบ้าง แล้ววัดกันอย่างไร ถ้านักเรียนนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ก็ตามไปดูที่คลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาฝึกวัดความยาวของสิ่งของกัน เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการวัดความยาวของสิ่งของ โดยการใช้หน่วยกลางในการวัดกันไปแล้ว เมื่อชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ เด็กๆลองช่วยครูวัดความยาวของริบบิ้นเส้นนี้ ด้วยหน่วยกลางที่ครูกำหนดให้แต่ละชนิดดูนะคะ
เริ่มจากหน่วยกลางที่เป็นยางลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ริบบิ้นเส้นนี้ยาวเท่ากับยางลบเจ็ดก้อนค่ะ
ต่อไปเราเปลี่ยนหน่วยกลางจากยางลบมาเป็นก้านไม้ขีดไฟดูบ้างนะคะ เริ่มวัดกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ริบบิ้นเส้นนี้ยาวเท่ากับก้านไม้ขีดไฟสี่ก้านค่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะว่าถ้าเราใช้หน่วยกลางที่ต่างกัน ผลการวัดความยาวก็จะไม่ตรงกันค่ะดังนั้นเพื่อให้ผลการวัดตรงกันและสื่อความหมายเกี่ยวกับความยาวได้ตรงกันเราจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวที่เป็นมาตรฐานและใช้หน่วยความยาวที่เป็นมาตรฐานด้วยค่ะเราลองมาทำความรู้จักกับเครื่องมือวัดต่างๆกันนะคะเครื่องมือที่เราจะใช้วัดความยาวมีดังนี้ค่ะไม้บรรทัดสายวัดตัวตลับเมตรไม้เมตรค่ะเครื่องมือที่เหมาะสมในการหาความยาวของปากกาด้ามนี้คือไม้บรรทัดค่ะเพราะปากกามีความยาวไม่มากไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่ดูเหมือนจะสะดวกและง่ายดายที่สุดค่ะโดยไม้บรรทัดจะมีช่องตัวเลขบอกความยาวเป็นช่องๆมีระยะห่างเท่าๆกันหนึ่งเซนติเมตรเริ่มจากศูนย์เซนติเมตรซึ่งไม้บรรทัดบางอันอาจมีตัวเลขศูนย์กำกับแต่บางอันไม่มีนะคะซึ่งเซนติเมตรนี้เป็นหน่วยวัดความยาวมาตรฐานหน่วยหนึ่งใช้อักษรย่อว่า สมจุดค่ะเครื่องมือวัดที่มีหน่วยวัดความยาวมาตรฐานจะทำให้ผลการวัดเท่ากันไม่ว่าใครเป็นคนวัดค่ะ
การวัดความยาวด้วยไม้บรรทัดจะเริ่มจาก หนึ่ง วางไม้บรรทัดทาบไปตามขอบหรือแนวนอนของสิ่งที่จะวัด โดยให้จุดเริ่มต้นของเครื่องวัดอยู่ที่ปลายสุดด้านหนึ่งของสิ่งที่จะวัดค่ะ สอง อ่านความยาวโดยดูจากตัวเลขบนไม้บรรทัดที่อยู่ตรงกับปลายสุดของอีกด้านหนึ่งของสิ่งของค่ะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้เราได้ความยาวของปากกาด้ามนี้แล้ว นั่นคือเจ็ดเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เด็กๆลองช่วยครูวัดสิ่งของต่อไปนี้ด้วยไม้บรรทัดหน่อยสิคะ ต่อไปมาดูกันที่แก้วน้ำใบนี้บ้างนะคะ การหาความยาวของเส้นรอบวงของแก้วน้ำใบนี้ เราต้องใช้สายวัดตัวค่ะ เพราะสายวัดตัวเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่เหมาะสำหรับการวัดสิ่งของที่มีส่วนโค้ง เพราะสายวัดตัวสามารถโค้งไปตามส่วนต่างๆได้ค่ะ ความยาวเส้นรอบวงของแก้วใบนี้ คือ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ มาถึงสิ่งของชิ้นใหญ่ๆ อย่างโต๊ะตัวนี้บ้างนะคะ ถ้าเราจะใช้ไม้บรรทัดเล็กๆ มาวัดความยาวของโต๊ะตัวนี้ คงไม่เหมาะใช่ไหมคะ ดังนั้น เครื่องมือที่เป็นตัวช่วยสำหรับวัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวมากๆ คือไม้เมตรและตลับวัดค่ะ ไม้เมตรและตลับวัดจะมีหน่วยความยาวที่ใหญ่กว่าหน่วยเซนติเมตร คือหน่วยเมตร ซึ่ง หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร ทำให้การวัดความยาวของสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ หรือมีขนาดยาวมากๆ สามารถทำได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยเมตรใช้อักษรย่อ มจุดค่ะ ความยาวของโต๊ะตัวนี้ คือ หนึ่ง เมตร สิบ เซนติเมตรค่ะ สำหรับเชือกเส้นนี้ เครื่องมือในการวัดความยาวที่เหมาะสม คือตลับเมตรค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า เชือกเส้นนี้มีความยาวมากทีเดียวนะคะ ตลับเมตรจึงเหมาะสำหรับวัดความยาวของเชือกเส้นนี้ค่ะ
เด็กๆ คะ เราลองนำเทปวัดมาวัดสนามฟุตบอลกันนะคะ วิธีการวัดระยะทางด้วยเทป ต้องมีคนถือเทปสองคน ที่ต้นเทปและที่ปลายเทป เพื่อวัดระยะทางเป็นช่วงๆ แบบนี้ค่ะ สนามฟุตบอลมีความยาวเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า เมตร และความกว้างเท่ากับ หกสิบแปด เมตรค่ะ เรามาลองวัดความสูงของโต๊ะโดยใช้ไม้เมตรกันค่ะ ขาโต๊ะนี้มีความสูง หกสิบ เซนติเมตรค่ะ เอ๊ะ แล้วขาเก้าอี้จะมีความสูงเท่าไหร่นะ ขาเก้าอี้มีความสูง สี่สิบ เซนติเมตร นี่คือการวัดความสูงค่ะ ซึ่งเป็นการวัดความยาวในแนวตั้ง ตรงข้ามกับการวัดความยาวที่เรารู้จักกันไปแล้ว ที่เป็นการวัดความยาวในแนวนอนค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ รู้จักเครื่องมือวัดความยาว และการเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็น ไม้บรรทัด สายวัด ไม้เมตร หรือตลับเมตร รวมถึงสามารถวัดความยาวในหน่วยเซนติเมตร และเมตรกันไปแล้ว อย่าลืมกลับไปฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ ครั้งหน้ายังมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับการวัดความยาวรออยู่นะคะ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ คุณครูหนึ่งก็ขอฝากการบ้านเอาไว้ค่ะหนึ่งหน้า นั่นก็คือหน้าที่ เก้าสิบสี่ นั่นเองค่ะ ในหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้นักเรียนนะคะ เขียนเครื่องมือในการวัดความยาวค่ะ เขามีรูปมาให้ใช่ไหมคะ ก็ดูว่าเครื่องมือนั้นคือเครื่องมืออะไรค่ะ แล้วก็โยงเส้นนะคะ จับคู่กันได้เลยค่ะว่า เครื่องมือที่ใช้ในการวัดนั้นคู่กับสิ่งอะไรนะคะ เช่น ถ้านักเรียนอยากจะวัดตัววัดรอบตัวรอบเอวอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนต้องใช้อะไรคะ อ่านักเรียนก็ต้องใช้สายวัดตัวนั่นเองใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปเล่นเกมที่คุณครูสร้างเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย